สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ส่องดาวฟังดวง วันนี้เราจะพาไปเปิดประตูหัวใจของคนที่เกิดในวันเสาร์ คนที่เงียบแต่คิดลึก คนที่ไม่พูดเยอะ แต่สังเกตทุกอย่าง และคนที่ภายนอกดูแข็ง แต่ภายในซ่อนบางอย่างที่อ่อนไหวที่สุด คนเกิดวันเสาร์ ภายนอกดูนิ่งและสุขุม แต่ภายในกลับมีอารมณ์ที่ลึก และซื่อสัตย์กับความรู้สึกมากกว่าที่ใครคิด คลิปนี้จะพาคุณเข้าไปสู่หัวใจที่ไม่ค่อยได้พูด แต่รู้สึกมาก และรักมาก คนวันเสาร์คือพลังแห่งความอดทน และความลึก พวกเขาไม่ใช่คนเปิดเผย แต่ถ้าคุณมองลึกพอ คุณจะเห็นจักรวาลอีกใบอยู่ในใจของพวกเขา นิสัยหลักของคนวันเสาร์ เข้มแข็งเงียบๆ แต่ไม่ใช่คนเย็นชา บางคนอาจคิดว่าคนวันเสาร์เก็บตัว ห่างเหิน แต่ความจริงคือ พวกเขาเลือกที่จะเปิดใจเฉพาะกับคนที่ไว้ใจจริงๆ เท่านั้น ความคิดของคนวันเสาร์ เมื่อผิดหวัง เจ็บนาน แต่ไม่เคยแสดงออก คนวันเสาร์มักเป็นที่พึ่งของคนอื่น แต่เมื่อถึงเวลาที่ตัวเองต้องพึ่งใคร กลับเงียบ และรับมันไว้คนเดียว ความรักของคนวันเสาร์ รักเงียบ รักมั่น รักลึกจนไม่มีใครรู้ ไม่หวือหวา ไม่พูดคำหวาน แต่ดูแลทุกอย่างด้วยการกระทำแบบที่ไม่ต้องให้ใครรู้ สรุป คนวันเสาร์คือภูเขาเงียบ ที่มั่นคงต่อทุกพายุ พวกเขาไม่ได้พูดมาก แต่รักจริง เสียใจจริง และภักดีจริง ถ้าคุณเกิดวันเสาร์ และรู้สึกว่าเราเข้าใจหัวใจคุณ อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์คำว่า ภูเขาในใจฉัน เพื่อส่งพลังเงียบกลับคืนสู่จักรวาล แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ที่นี่คือส่องดาวฟังดวง เพราะจักรวาลฟังแม้แต่ความเงียบในหัวใจคุณ